หยุด
พานักเรียนหัดเย็บผ้า
อย่าฟ้าวให้มันอันนั้นให้มันอยู่ในผ้าอยู่ เออบ่ซั้นมันสิขาด หมุนลงมาเอาเข็มปักลงก่อนก็ได้เออพอ
เห็นปะ
เหยียบเข้าไป ต้องพับให้มันอ่าให้มันตรงเฮาคิดว่าเฮาสิเอาให้มันตรงเฮามันตรงไปก่อน
เอ๊ะมังหนานี้ <laughs> เหมือนเกาหลีไหม
หยุด
เกาหลี อันนี้หน้าเกาเหลากำลังหัดเย็บผ้า
อ่าหมุนหมุนเอาเข็มขึ้นก่อนบ่หมุนมาทางหน้าเฮานี่เออนี่สังเกตอันนี้ให้มันกระเดิกขึ้นสุดนี่เข็มมันก็จะขึ้น
อ่า อ่า
อ่า
<laughs>
เอาก็เดี๋ยวเอาเข็มลงบัดนี้ หมุนเข็มลงเออได้เอามันไปแล้วลงแล้วเออค่อยๆอืม
เอา มือ เออ กองสูงไหมเนี่ย
อืม
กองสูงละเอ้า
อืม บ่จ้องบ่ต้องหยิบไปให้มัน เบิดผ้าก็ได้พอ มันบ่ <laughs> มันบ่บีบ
หัวขาดล้าน
เออ
<laughs> นักเรียนใหม่
นี่พับสองเลยบ่
อ่ะเอาไหมเอาหัวเข้างับกันไหม
เดี๋ยวนะ อืมนี่นี่
อืม
นี่ต้องหมุนอันนี้ให้มันกระเดิกขึ้นถ้าเราบ่เฮ็ดกระเดิกขึ้นก่อนเราเหยียบไปโลดนะมันสิไอ้นั่น
มาเย็บผ้า กับแม่ดวง
มันมันสิ ได้ขาด
แล้วก็ถ่าย
เอวเท่าใดก็
ฮะ
เออ
ฮะ
เอวสามสิบ
กลับบ้านละ
สามสิบเผื่อเล็บด้วยเด้อ
บ้านละ
เผื่อไว้มันเป็นสี่สิบเอ็ด
บ่เห็นเจ้าของ
เว้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนหน้ากล้องกัน
สี่สิบเอ็ดก็ที่มันก็
เปลี่ยนกลับคืนหม้องใด
ได้เลยเนาะ ถ้าแม่นว่ามันมัน
อันนี้
แม่น
ถ่ายแบบ
สาม
เออ
เออเออ
ถ่ายภาพนิ่ง
ถ่ายภาพนิ่ง กัดกลับคืนมา
เพราะว่าสามสิบนี่มันสิ
บ่มี
ปวดแห้งโพดนะ
บ่มี
บ่มี
มันต้องให้มันได้สามสิบ
มา อืม ไป
สิเล็บเล็บจั่งใด
ครับ
อันจักเส้นหนึ่งเจ้าว่าไหม
เอาไหมเอาไหม
เส้นเล็บไว้สองนิ้ว
ฮะ
มันก็มันก็ตรงเลย เพราะว่ามันก็ต้องก็มัน
เอาเลย
มองที่ตรงเข้าได้เล็บนี่เราบ่ต้อง
มาเท่ๆ
ต้อง
ตอนนี้
เวลา
ใช่
ไปต่อใส่
ดูตัวเองดิ เออสะบัดจะบิ่งมันสวยเนาะ
ถ้าประเภทที่นั่นก็ตัดออกมันสั่น
ฮะ
แม่งเลย
กลับ ไปกินข้าว
อืม นัดผู้สาวไปเด้ มันมันเข็มมันขึ้นมา หมุนขึ้นมาขึ้นดูหมุนมาทางพี่อย่าหมุนกลับหลังหมุนหมุนมา
อืม
เออ
ยก อ่า
ได้มันเบิดทางใต้ ปิดก่อนปิดจักก่อน ปิดจักเลยอย่าลงเอาตีนไปเหยียบอันนั้นเด็ดขาดเด้อเพราะว่าไฟมันยังค้างอยู่มันจะจึบจึบจึบอ่ะ เดี๋ยวเอาเปลี่ยนได้ก่อนได้ก็ในกระสวยมันเบิด
โอเคค่ะ
มันจุก
จะเป็นบ่มื้อนี้เหยียบตรงบ่แค่เหยียบตรง
ว่าเดี๋ยวเขาไปหาตัดผมดีกว่า
นั่น หน้าตัดผมมียังผมคือสั่นๆอยู่
อย่าฟ้าว เอาให้มันได้
ตัดผม
เออเอาให้มัน
ไปเป็นช่างตัดผมบ่
เออ กรรไกรนี่
มีมีมีคือแล้วเย็บผ้านี่ ไปเป็นช่างตัดผมดีกว่า
หรือตัดผม
เออสั่งตัดผมมันกะใจเย็นได้มันนะเออวัยรุ่นได้
บ่ โอ้ยกว่าสิกว่าสิ
วัยรุ่นได้นะตัดผมนะ
อันบ่แม่นอันอันอันผู้เป็นกระเทยน่ะบ่
ร้านไหนร้านไหนแนะนำ
นี่นี่ติดร้านซ่อมนี่บ่ได้โอ้ยโทษค่ะ
ผู้เป็นกระเทยเห็นบ่ บ่
นี่เด่นนี่
ใจร้านไหน
นี่ร้านที่เขาอันนี้เกิดอันนั้นเป็น
ตัดผม เอาทรงโมฮอค
ฮะ ส้มโมฮอค
เนี่ยใกล้ๆนี่
เออโอ้ย
เอ้ย
อ๋อเจ้าเขาบอกเลย
ไป นี่ไปแล้วกลับมามาหัดให้มันเป็นไปไปตัดสเกินใจเย็น
โอ้ย
ร้านตัดผมซะ งานนี้ค่ะสวยๆ ดูหน้าร้านของคุณยายก่อน ผ้าสวยค่ะ โอ้ ผ้าปะอยู่แต่ก็สวยอือฮึ
เปิดร้านอยู่
เปิดเขาหันบ่เอาอันนั้นขึ้นสุดซื่อ
น่าตายมันน่ะ
แต่มันยังเอาประตูให้มีชุดแล้วไม่เปิด
สวยค่ะ ลายสวยลายสวย คือบ่ ว่าจะตั้งชื่อร้านบ่
ๆบ่ มีแต่คนเขาตั้งฉายาให้ว่าร้านดวงสยาม มีแต่คน
ร้านหยังเกาะ
ดวงสยาม
ดวงสยาม
เออ
สิมีแต่ฉายาไม่มีชื่อร้าน
เออ
ไม่ใช่ใช่
บ่อยากขึ้นป้ายหั้นนะมัน
บ่
บ่อยากเสียภาษี อีหลีเดะ
<laughs> มันรายได้น้อยเนาะ
เออมันได้น้อยมันบ่คุ้ม
โอเคค่ะจบแค่นี้ก่อนนะคะ